ส่วนใหญ่ก็จะพบหลังโดนแดดประมาณสัก สองถึงหก ชั่วโมงนะคะ คนไข้ก็จะรู้สึกแสบผิวนะคะ ผิวก็จะมีรอยแดงนะคะ แล้วก็ขึ้นอยู่กับความรุนแรง บางคนนะถ้ารุนแรงมากก็อาจจะพองเป็นน้ำใสๆขึ้นมาเลยก็ได้นะคะ หรือว่าพอผ่านไปสัก สองสาม วันนะคะ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับความรุนแรงเหมือนกัน ก็จะผิวลอกนะคะ แล้วก็เริ่มบวมแดง รู้สึกร้อนๆแสบๆอะไรแบบนี้ค่ะ ที่สำคัญที่สุดนะคะ ก็คือการหลีกเลี่ยงไม่ให้โดนแสงแดดเพิ่มเติมนะคะ ด้วยการทาครีมกันแดดนะคะ เลี่ยงกิจกรรมที่ออกแดดอยู่กลางแจ้งนะคะ ผิวที่ไหม้แดดแล้วเนี่ยก็มักจะแห้งนะคะ แล้วก็รู้สึกแสบคันร้อนนะคะ เราก็อาจจะใช้เจลเย็นประคบเพื่อให้รู้สึกสบายผิวนะคะ ทาครีมบำรุงเพื่อให้ผิวชุ่มชื้น ถ้าเกิดว่าผิวอันนี้แบบเหมือนรุนแรงมากนะคะ เราก็อาจจะรับประทานยานะคะ เพื่อลดการอักเสบนะคะ การทำทรีทเมนต์เนี่ยช่วยเพิ่มความชุ่มชื้นให้ผิวได้ในระดับลึกแล้วก็เร็วขึ้นนะคะ ในบางคนที่อยากจะฟื้นฟูผิวให้เร็วๆนะคะ ก็จะมีการให้วิตามินทางหลอดเลือดดำเพื่อช่วยฟื้นฟูผิวให้เร็วขึ้นค่ะ กันแดดเนี่ยก็จะมีแบบเขาเรียกว่า water resistant นะคะ กับ waterproof ถ้าเขียนว่า water resistant เนี่ยจะกันน้ำได้ สี่สิบ นาทีนะคะ ถ้าเป็น waterproof เนี่ยจะกันได้ แปดสิบ นาที แล้วเราอ่ะก็ควรจะทาก่อนออกแดดอย่างน้อยสัก ยี่สิบ นาทีนะคะ เพราะส่วนใหญ่กันแดดเนี่ยมันจะเป็นเคมีนะคะ ซึ่งมันต้องใช้เวลาในการออกฤทธิ์นะคะ นอกจากนี้เวลาจะเลือกว่าจะใช้เบอร์เท่าไหร่นะคะ ค่า เอส พี เอฟ ที่อยู่บนขวดเนี่ยมันจะบอกว่ากัน ยู วี บี ได้นานกี่นาทีนะคะ ก็คือเป็นกี่เท่าของผิวของคนคนนั้นที่ทนได้นะคะ โดยเฉลี่ยคนไทยเนี่ยก็อาจจะอยู่ที่ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีที่เราทนได้โดยที่ผิวเริ่มไหม้แดดนะคะ อีกอันนึงเนี่ยก็คือค่า เอส พี เอฟ ที่ยิ่งสูงนะคะ มันก็จะกันได้กันแดดได้เป็นเปอร์เซ็นต์มากขึ้นด้วยนะคะ เพราะว่าไม่มีกันแดดอะไรที่กันได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็แล้วแต่เราว่าเราอยากจะกันเยอะกันน้อยนะคะ ส่วนใหญ่ครีมกันแดดสมัยนี้ก็มักจะกันน้ำนะคะ ไม่มากก็น้อย ถ้าเกิดว่าเราล้างหน้าด้วยน้ำกับโฟมเลยเนี่ย บางทีมันก็จะออกไม่หมดนะคะ ทิ้งไว้นานๆเนี่ยมันก็จะทำให้เกิดสิวอุดตันนะคะ ก็แนะนำว่าเราก็ควรจะล้างเหมือนล้างเครื่องสำอางเลยนะคะ ล้างเนี่ยก็เลือกตามสภาพผิวเรานะคะ ถ้าเกิดว่าเราเป็นคนผิวแห้งเราก็อาจจะล้างด้วย oil นะคะ ถ้าเราผิวมันเราก็อาจจะล้างด้วยพวก water นะคะ พวกน้ำยาทำความสะอาดที่เป็นสูตรน้ำนะคะ หรือว่าบางคนกลางๆอะไรเงี้ยผิวธรรมดานะคะ ก็อาจจะล้างด้วยพวกครีม ลงครีมนวดแล้วก็เช็ดออกก็ได้ค่ะ